สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูชานะถึงคราวที่มวยไทยจะต้องหนาวกันแล้วนะครับเมื่อกัมพูชาเจอมวยที่ตรงตามกับตำราในกำแพงวัดที่จารึกไว้ที่มีรูปร่างหน้าตาตรงเป๊ะเลยนะครับ มีลักษณะที่ถือว่าเป็นมวยของ กำแพงวัดแน่นอนนะ ไฟนี้นะครับเป็นการชกในศึกแชมเปี้ยนกุนขแมร์เมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า สองพัน ยี่สิบห้า นี่เองนะครับ เป็นศึกนะครับที่ถือว่ามวยไทยนะครับเจอกับต่างชาติแต่มีหัวใจนะครับของมวยกุนขแมร์นะอย่างอีริกเอมแบงเป็นนักชกจากแคเมรูนเนี่ยนะครับหน้าตานะครับที่ว่าก็คือ ปากหนาคิ้วปีกกานะครับที่
បាទទឹកទី មួយ
กัมพูชานะฮะสรรสร้างสรรหามานะครับเพราะว่ามวยไทยช่วงหลังมานี่นะครับ
គូ ចុងក្រោយ បង្គោល ក្រហម គេហៅថាអេរិក អេមបែង
ชนะมวยกัมพูชาเป็นว่าเล่นเลยจำเป็นต้องหามวยตัวแทนขึ้นมานะครับ
បាទបង្គោល ចុងក្រោយ បំរួលបាទ កីឡាករ
กางเกงสีแดงนะครับคลุมธงชาติกัมพูชา
បាទផៃ ភួន
ส่วนนักมวยไทยนะครับ
បាទ
ไฟนี้นะครับอายุสามสิบหกปีนะครับนักชกจากเมืองย่าโม
មើលហ្វា ហ្វៃ
นะฮะโคราช
ហ្វៃហ្វា
ไวไฟกำปั้นมวยไทยอะคาเดมี่หรือว่าชื่อในประเทศไทยก็เป็น
បាទ ហ្វៃហ្វា ធ្លាប់ទាត់ កីឡាករ ជាច្រើន
ฤทธิ์ไอยราปอสุขสันต์หรือว่าชกในรายการมวยลุมพินีก็เป็นไวไฟชอห้าพยัคฆ์
បាទ ទាំង កីឡាករ ខ្លាំង ខ្លាំង ទម្ងន់ ហុកសិប បីកន្លះ
มุมน้ำเงินนะครับวัยสามสิบหกปี
បាទ ទាត់ស្ដាំ វាយ ឆ្វេងថែម ស្ដាំ មួយទៀត របស់អេរិកទាត់ស្ដាំរបស់ ហ្វាយ ហ្វា
ไฟนี้ชกกันห้ายกนะฮะ โอ้โหเนี่ยนะครับ เปิดฉากขึ้นมานะครับยกที่หนึ่ง
ចំហ ខ្លួន ខ្លួនឯង
ฤทธิ์ไอยรานี่ก็ ถือว่าเป็นนักชกที่ ได้ฉายานักฆ่ากัมพูชาอีกคนหนึ่งนะครับไปชก
ទាត់ស្ដាំ របស់ហ្វៃហ្វា ដើរចូលពីអេរិកវិញ
บ่อยนะฮะ นี่นะครับ
ទាត់ស្ដាំចូល កូនផ្លូវ ពីអេរិក
มุมแดงยี่สิบห้าปีนะครับสูง
ហ្វៃហ្វា ងក់ ក្បាលថា អូខេ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชกกันในพิกัดหกสิบสาม
បាទ ទាត់ប៉ុណ្ណឹង ល្អ
กิโลกรัม ชกมาแล้ว สามสิบหกชนะสามสิบนะครับแพ้ห้า
ទាត់ស្ដាំ សមកវិញ ពី កីឡាករ ថៃធាក់ ឆ្វេងមួយទៀត
เสมอหนึ่ง ชนะน็อกถึงสิบเจ็ด
ទាត់ស្ដាំស
ทีเดียวนะครับถือว่าดุดันทีเดียวนะครับหน้าตานี่ฮะตรงตามกับ
ពី អេរិក
จารึกบนกำแพงวัดแน่นอนครับภาพแกะสลัก
បាទអេរិក ត្រេង បាទអ្នកគ្រប់គ្រងមួយចំនួន ពីនេះគេ ហៅថា
นี่นะครับโอ้ยนะครับแลกเดือดกัน
កាន់តេវិញ ត្រេង
อัดหนึ่งสอง
កុំវត្តនា កាន់តេកីឡាករបាល់ទាត់
สำหรับไวไฟกำปั้นมวยไทย
ពី បីដៃរបស់អេរិក
ครับก็อายุ สามสิบหกปีนะฮะ
ធាក់ ឆ្វេងទប់ មួយទៀត
สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด
ធាក់ឆ្វេង របស់អេរិក ចូលពោះ
พิกัดเท่ากันนะครับ หกสิบสามจุดห้า ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบหก ไฟท์ชนะ เจ็ดสิบเจ็ด
ធាក់ ឆ្វេង
แพ้ ยี่สิบเก้า
ពីអេរិក
แล้วก็ชนะน็อกไป ยี่สิบสองครั้งก็ถือว่าเป็นสถิติ
ហ្វៃហ្វាកំពុងតែ ត្រៀម ត្រៀមតែទាត់ ទេ បាទមកជើង ឆ្វេង
นะครับกระดูกมวยร้อยกว่าไฟท์นะครับในวัยสามสิบหกปี
គាត់ទៅហ៊ាន ដូរដៃ បាទក៏អាចដឹង ថាអេរិក ដូរដៃ
ก็มากกว่านะครับอีริกแอมแบงนะฮะอยู่สิบเอ็ดปีทีเดียว
ធាក់ ឆ្វេង ដើរចូល តិច ទាត់ស្ដាំចូល កូនផ្លូវ
ความสดอยู่ที่
ធាក់ឆ្វេង មួយទៀតអត់ឲ្យអេរិ កដើរចូលអេរិកទាត់ ស្ដាំ
นักชก นะฮะแคเมรูนหัวใจกัมพูชา
ធាក់ឆ្វេងទប់ ដែរ ទាត់ឆ្វេង របស់ហ្វៃ ហ្វា
มีความหลงไหลนะครับใน
អេរិក ដើរចូល ឆ្វេង ស្ដាំ ស្ដាំ
ศิลปะการต่อสู้แบบกุนขแมร์นะฮะ
ដប់ដៃវាយត្រង់ ល្អមែនទែន
เลยต้องมาเป็นตัวแทนนะครับ ในการชก คลุมธงชาติ
ទឹកទី មួយក៏មិនទាន់ មាន ស្អី ច្រើន ប្រហែល ដែរបាទ ទាត់ស្ដាំ ចូលគ្រាប់ លើ បាទពីហ្វៃហ្វា ចូល វាយ ឆ្វេង ស្ដាំ ចូលពោះ
กัมพูชา ยกที่หนึ่งครับก็ดูชั้นดูเชิงกันไปโอ้ยเตะขวาพับนอกดอกนี้ มีหมัดซ้ายนะครับสำหรับเอริกเอ็มแบง
ទាត់កាត់វិញ ស្ដាំ របស់ អេរិក
หมัดหนึ่งสองของเอริกเอ็มแบง
ទាត់ ឆ្វេង មួយទៀតរៀង ផុតបន្តិច
เตะดึงตัวหลบได้ สำหรับไวไฟ
បាទច្រត់ ខាងក្រោមបន្តិច បាទពីអេរិក
กำปั้นมวยไทย ก็มีหลากหลายชื่อทีเดียวนะครับ
ហ្វៃហ្វា ព្យាយាមដើរចូលតិចតិច ទៅវិញរត់ តិចតិច
อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้
អទាត់ឆ្វ
เตะเนี่ยนะครับมีวางแข้งซ้ายไป
េង របស់ហ្វៃ ហ្វា
เดินเข้าหานะครับโอ้โหนะครับจังหวะสับขาหลอกแล้วก็ออกอาวุธไปที่หมัด
ចូលឆ្វ េង បាទ បាទរឿងស្រាលតែ ឆ្វេង មកចូលរឿង
ของเอริกเอ็มแบง
បាទពីអេរិក
ชกกันห้ายกนะครับในศึก กุนขแมร์แชมเปี้ยน
អបោះស្ដាំ របស់
ชกกันที่สนามมวยนะครับบายิงอ่าบายอนสตึงเมนใจ
ហ្វៃ ហ្វា អែមបែងថា អត់ បញ្ហា បាទទាត់ស្ដាំចូល គ្រាប់លើ ពីហ្វៃ ហ្វា
นี่นะครับเตะขวาพับนอกดอกนี้
ចូល វាយស្ដាំ ទាត់ស្ដាំ របស់អេរិក
นี่นะครับหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งโอ้โหดุทีเดียวนะครับออกอาวุธได้รวดเร็วฉะฉานนะสำหรับเอริกเอ็มแบง ถึงว่านะครับกัมพูชาหมายมั่นปั้นมือ
អកលីបន្តិចបន្តិច អកលី ទៀតទាត់ឆ្វេងរបស់ហ្វៃហ្វា
ให้คลุมธงชาติกัมพูชาทีเดียวนะครับหมัดหนึ่งสองแลกเดือดกันเลยนะครับยกที่หนึ่งเท่านั้นหมัดโอ้โหเนี่ยนะครับขวาแล้วก็ตามด้วยซ้าย
ដើរចូល ទាត់ឆ្វេង វាយស្ដាំ ឆ្វេង ស្ដាំដូរ កដៃ អត់អីឆ្វេង ស្ដាំ របស់អេរិក ឆ្វេង មួយទៀត ហ្វៃហ្វា ព្យាយាមបាត់បុកជាប់ធាក់ឆ្វេងទៅ
ไวไฟนี่ก็ต้อง ป้องกันนะฮะ ยกที่หนึ่งดูชั้นดูเชิงกันสไตล์มวยไทยก็ไม่รีบไม่เร่ง
យក ចូលមួយ មួយ ទឹកមួយក៏រៀបនឹងបញ្ចប់
ชกกันห้ายกทีเดียว นะก็ชมกันไปนะครับดูความ
ទាត់ ឆ្វេង របស់ហ្វៃ ហ្វា
ดุดันนะฮะความอึด
អេរិកបាំង ជាប់ ដើរចូលតិច តិចទៅវិញ
ของนักชกคู่นี้ ก็ต้องทำใจนะครับมวยไทยสามสิบหก
យកមួយ មួយ ធាក់ស្ដាំរបស់អេរិកចប់ទឹកទី មួយ
แล้วก็กระดูกมวยนะครับก็ต่างกันเยอะนะฮะสามสิบหกไฟกับหนึ่งร้อยสิบหก ยกที่สองกันไปเลยนะ
បាទទឹកទី ពីរ បង្គោល ក្រហមអេរិកអេម បាំង
ในศึกนี้นะครับ
បាទបង្គោលខៀវ
กติกามวยกุนขแมร์มัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัด
ហ្វា ហ្វៃចូល វាយឆ្វេង ស្ដាំរបស់ អេរិក
เนี่ยครับเปิดฉากขึ้นมานะ เอริกเอ็มแบง เดินเหมือนเดิมครับยกที่สอง
អេរិកលេងដៃ ច្រើនបាទ ហ្វា ហ្វៃថ្ងៃនេះ ត្រៀមតែជើង ទេ បាទមកជើង ស្ដាំ
ส่วนไวไฟนะก็ตั้งรับแล้วก็โต้กลับไป นี่นะครับแข้งแรกแข้ง
ឆ្វេង ថែម មួយទៀតបាទ ព្យាយាមកាប់គល់
มีล่าง
ឲ្យរលំដើមតែ
ถือว่าเป็นนักชกแคเมรูนที่
ដើមនេះ គឺដើម មម អត់តាន់ ដួលចូល វាយស្ដាំទាត់ឆ្វេង តមកវិញ
นะครับฝึกฝนมวยได้ดีทีเดียวนะครับโดยรูปร่าง
ឆ្វេងស្ដាំ របស់អេរិក
ในพิกัดหกสิบสามกิโลกรัม เดินเข้าหานะ
ទូចូលព្យាយាមទាត់ឆ្វេង របស់អេរិក
ใช่ว่าไม่ ออกอาวุธนะครับคู่นี้นี่
ទាត់ ស្ដាំ របស់ហ្វា ហ្វៃទាត់ ឆ្វេងស របស់អេរិក
โอ้โหนะครับมีสะเทือนเลยนะ
អេរិក ល្អជើង ដែរ បាទឆ្វេង ទៅស្ដាំ មកវិញ ទាត់ឆ្វេង វាយ ស្ដាំ
แข้งซ้ายไปติดแขนอยู่นะครับนี่นะครับโอ้โหแลกกันเลยทีเดียว
ទាត់ ឆ្វេងរបស់ អេរិកអេ មបាំង
โอ้โหเตะอีกดอกหนึ่ง นี่นะครับหมัดแล้วก็ตามด้วย
ចូលវាយ ឆ្វេង ស្ដាំទាត់ឆ្វេងមួយទៀត
แข้ง มีโต้ไปนะ
អទាត់ស្ដាំ ចាប់ជើង បាន
สำหรับไวไฟแล้วก็จับวะจับขากรรมการต้องแยกมาก่อนดุดันทีเดียวนะครับสำหรับนักชกแคเมรูนหัวใจกัมพูชา
លេងរត់ ខាត់ពីលោក អាជ្ញាកណ្ដាល ទាត់
ยกที่สองนะ
ហ្វាហ្វៃព្យាយាមមួយមួយ
ยังดูวงนอกกันอยู่
ព្យាយាម មួយមួយ ព្យាយាមទៅជើង បាទគណៈ ដាក់អេរិក
ยังเช็คระยะห่างกัน วางแข้งไปนี่นะครับแข้งมาแข้งไปคืน
បាទ ព្យាយាមទឹកជើង ទឹកដៃ ទាត់ស្ដាំ សងឆ្វេង វិញធាក់ឆ្វេងមួយទៀត របស់អេរិក
ถีบดอกนี้ยังหลุดอยู่
ទាត់ ស្ដាំ របស់អេរិក
โอ้โหจังหวะนี้นะครับ เตะตัดจังหวะนี่นะครับโอ้โหเนี่ยนะเสียจังหวะไป
ទាត់ស្ដាំ ថែម វាយឆ្វេង ថែម ស្ដាំទៀត
บอกว่าไม่เป็นไรนะครับสำหรับไวไฟสวนแข้งขวามา
ទាត់ឆ្វេង ទាត់ស្ដាំ សងវិញ ទាត់ស្ដាំរបស់ អេរិក
วางแข้งขวาไป เอริกเอ็มแบง ดุดันทีเดียวนะครับ หน้าตาเนี่ยครับตรงตามกับตำราเลยนะครับ
បាទ ហ្វៃ ទាត់ឆ្វេង
ปากหนานะครับ ริมฝีปากหนาคิ้วปีกา
អត់ទាត់ ឆ្វេងទៀត ចូលមួយផ្លូវបាយស្ដាំ ទាត់ឆ្វេងសរបស់អេរិក
นะ นี่นะครับ
បាទប្រាប់ការពារបន្តិចអត់អីសេរី បានវាយបន្តទៀត
จะเห็นใน รูปปั้นนะฮะของกัมพูชา อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
អត់ទាត់ ឆ្វេង
ของแอดมินเอง
ទាត់ស្ដាំរបស់អេរិក ឆ្វេងរបស់អេរិក
โอ้โหวางแข้งซ้าย
ឆ្វេង ចូលពោះ
นี่นะครับซ้ายลำตัวทีหนึ่ง
អបែឆ្វេង វាយស្ដាំ សងទាត់ឆ្វេង គៀសដៃ ចេញ ដើរចូលវាយឆ្វេង ថែមស្ដាំ របស់អេរិកវាយ ស្ដាំ សង
เหยียบหมัดซ้าย นี่นะครับ มีโต้ไปคืน หมัดหนึ่งสอง แล้วก็ จังหวะแลกหมัดกันดอกนี้
កិច្ចផុត ទាត់ ស្ដាំ របស់ហ្វាហ្វៃទាត់ ស្ដាំ
วางแข้งขวาไป โหนี่นะ
ទាត់ឆ្វេងសង
ไม่ยอมกันเลยครับ ยกที่สอง ถือว่าแลกเดือดกันทีเดียว
យកជើង ដើរចូលមួយ មួយ ធាក់ស្ដាំ
เนี่ยนะ ก็ ต้องสร้างชื่อเสียงนะครับ
ទល់ ដៃ
ให้ติดแน่นอนนะครับสำหรับเอริกเอ็มแบง
ទល់ដៃ ទល់ដៃទាត់ស្ដាំបាទពី ហ្វាហ្វៃ ទាត់ឆ្វេងស របស់អេរិក
ไหนๆก็มีความหลงไหลคลั่งไคล้ในศิลปะการต่อสู้แบบมวยกุนขแมร์มาแล้ว
ធាក់ស្ដាំ បន្តិច
ต่อไปนี้ก็จะขอถวายนะฮะ
ទល់ ដៃ ទល់ដៃបោះស្ដាំ
ศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์แน่นอนครับ
ដើរចូលជាបន្ត
สำหรับเอริกเอ็มแบง
ដើរចូលជា បន្តបោះស្ដាំពីកីឡាករថៃ
ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ
អេរិក ចូលម ក
ในการที่จะ
បាទឆ្លោ ស្ដាំវាយ ឆ្វេង ពេញ
พยายามคลุมธงชาติไทยกับกัมพูชา
រៀម តស្ដាំ អត់តទេបាទឆោតបន្តិច
แล้วก็เพื่อที่จะ
បែកខាងក្រោម ទាត់ឆ្វេងរបស់អេរិក
ให้ ธงชาติกัมพูชาชนะ ธงชาติไทยให้ได้ ไฟนี้ก็เป็นอีกไฟหนึ่งนะฮะที่
ទល់ ដៃ ទល់ដៃ ទាត់ស្ដាំរបស់
จะมาพิสูจน์กันว่าโอ้โหสับดอกนี้นะฮะ
ហ្វាហ្វៃ កែង សង
เอริกเอ็มแบงพิสูจน์กันว่า มวยกัมพูชาจะชนะมวยไทย
ចូល គៀ ឆ្វេងរបស់អេរិក
ได้อีกหรือเปล่าครับ
ដើរចូល ទាត់ឆ្វេងពីហ្វាហ្វៃ
นี่นะครับแลกกันดอกนี้
ទាត់ ឆ្វេង បញ្ច្រាស់គ្នា ម្នាក់មួយជើងដើរចូលទៀតទាត់ឆ្វេងចូល វាយ ឆ្វេងស្ដាំរបស់អេរិក
ซึ่งตามสถิตินะครับที่แอดมินหาคลิปต้นฉบับมานี่ก็
អ បោះកែង ឆ្វេងទៀត វាយស្ដាំ ថែម
คลิปมวยที่มวยไทยไป
មាន វិជ្ជមាន ក្រាំបែក ឬក៏យ៉ាងណា បាទជូត
ชนะนี่ก็จะมียอดวิวน้อยนะฮะ
ជូតញឹក តែមើលមិន ទាន់ឃើញ ទាត់ ឆ្វេងចាប់ទឹក ទីពីរ
ยอดวิวน้อย เลยนะครับแต่ส่วนที่ยอดวิวสูงๆนะครับ คือมวยกัมพูชาชนะ
ទឹកទីបីហើយ បាទអេរិក អែមបែង បង្ហាញ
มวยไทยนี่ยอดวิวนี่มหาศาลทีเดียวนะครับถล่มทลายทีเดียวมาชมกันชกในยกที่สามกันต่อนะครับ
បាទ កីឡាករ បាទវឹក គុន ខ្មែរ
ในศึกแชมเปี้ยนกุนขแมร์ชกกันเมื่อวันที่
បាទនៅក្លឹប គុនខ្មែរ អន្តរជាតិ K K I S ប៉ះ ជាមួយនឹងកីឡាករ ថៃហ្វា ហ្វៃ
สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่า
ទាត់ ឆ្វេងចូល វាយឆ្វេង សង ដៃដូរជាមួយនឹងជើងឆ្វេងស្ដាំ វាយស្ដាំ របស់អេរិក
สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ ประเทศกัมพูชายกที่สามขึ้นมานะครับโอ้โหเนี่ยนะครับเปิดฉากขึ้นมาเอริกเอ็มแบงนะครับ
ថ្មី នេះគឺ ចាក់ដែលបដូរផ្ដាច់ ខ្លាំង
นักชกแคเมรูนหัวใจกัมพูชา
ចំពោះ ស្ដាំរបស់អេរិក
เดินบี้เข้าหาเลยนะครับสำหรับไวไฟมวยไทย
ហ្វាហ្វៃត្រៀម
ใช้ความสดอ่อนกว่าสิบเอ็ดปีนะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
លេង តែជើង ទេខណៈ ដែលអេរិក បាទ ព្យាយាម ដើរចូលគៀកប្រើ កណ្ដាប់ដៃ ដែរ
ส่วนมวยไทยสามสิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับส่วนสูงไม่น่าจะมีปัญหานะน้ำหนักก็เท่ากัน
ឆ្វេង របស់ហ្វា ហ្វៃ
หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
ចូលវាយឆ្វេងថែមស្ដាំ ទាត់ខាងក្រោមចូលវាយ ស្ដាំតែ ឆ្វេងចាក់ ជង្គង់
นี่นะครับอัดเข้าไปดอกนี้มีเสียบไปไล่แขนเสียบเข่าดอกนี้โอ้โหแล้วก็เข่ามาคืน
អ ព្យាយាម អ ជង្គង់របស់ អេរិក
เข่ามาเข่าไปนะครับอืมนี่นะฮะยกที่สามขึ้นมาแลกเดือดกันแล้วเดินเข้าหามีเท่าไรต้องใส่มาให้หมดหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัดวางแข้งซ้ายอีกดอกหนึ่ง
ទល់ដៃលើ កក្តាញែក ទល់ ដៃមួយ មួយទាត់ ឆ្វេង របស់ហ្វា ហ្វៃទាត់ ខាងក្រោមរបស់
นะฮะ หลายๆท่านก็บอกว่าแอดมินนี่ก็
ហ្វា ហ្វៃ
คุณภาคนี่อย่าพากบ่อยนะครับ
អ ញាក់ឆ្វេង ញាក់ ឆ្វេងពី អេរិក
มันเป็นกฎของทาง YouTube นะครับที่เราจะเป็นจะต้อง
ទាត់ឆ្វេង ថែមទៀត
พากแล้วก็ใส่ความคิดเห็นไปนะครับอืมแลกเข่าไปดอกนี้
ទាត់ស្ដាំ វាយស្ដាំ សងចាក់ ជង្គង់ ថែម
ต้องขออภัยนะครับ
តចក តឡើង តចកតឡើង
สำหรับแฟนที่ ติดตาม
អបជង្គង់ ស្ដាំរបស់អេ រិក
รับชม นะ มาดูกันต่อนะครับยกที่สามได้เห็นอะไรหลายๆอย่างดูว่าความทนทานนะฮะ
ចូលដៃមួយ ក្នុងទឹកទី បី
ของนักชกทั้งคู่
វាយមកសន្ទុះ ទៅចូល ដៃ
มาดูกันนะครับ ความสดจะบทความเก๋าหรือว่าความเก๋าเนี่ย
ជើងដល់ទាត់ឆ្វេង របស់ហ្វា ហ្វៃ
จะสอนสอนความสดไป ดึงตัวหลบไป
ទាត់ឆ្វេង សងពី អេរិកអត់ត្រូវ ទេ
ถือว่าชั้นเชิงของเอริกเอมแบงนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
សស្ដាំ ខាងក្រោម ជាយាមបោះ ឆ្វេងទាត់ស្ដាំ សង
นี่นะครับ มีกันมีการยก
ទាត់ស្ដាំថែមមួយទៀត
แล้วก็การปะทะกัน
ទាត់ឆ្វេងយ៉ាងវិញទាត់ ស្ដាំ
นี่นะครับแข้งมาแข้งไปหมัดมา
វាយ ស្ដាំថែម ឆ្វេង ពីអេរិក
ไวไฟบอกว่าไม่เป็นไร
ហ្វាហ្វៃថាអត់ បញ្ហា
นะฮะ
បោះ ឆ្វេង
ยกที่สาม
អកគេទាត់ស្ដាំរបស់កីឡាករថៃទាត់ ឆ្វេងរបស់ អេរិក សងវិញ
นี่นะครับออกอาวุธไม่มีหยุดแน่นอนนะคู่นี้
តាមមកទៀតទាត់ស្ដាំថ្នមថ្នម
สำหรับไวไฟนี่ก็เป็นนักชกนะครับ ลูกหลานยาโมเมืองโคราช
មុនជើង ទាត់ឆ្វេងអត់ត្រូវទេ
จังหวัดนครราชสีมา ก็ชกนะครับในรายการ
ទាត់ ស្ដាំ ពីហ្វាហ្វៃថ្នមថ្នម ធាក់ ស្ដាំ ទប់មួយទៀត ទាត់ឆ្វេងសង ទៅវិញ
ใหญ่ใหญ่ๆนะฮะรายการมาตรฐาน ของประเทศไทยมา
ទូចូលទូចូល ទាត់ឆ្វេងខាងក្រោមពីអេរិកទាត់ស្ដាំពីហ្វាហ្វៃ
นานนะครับ แล้วก็ผันครับหันถ้ามีรายการที่ประเทศกัมพูชาก็ได้เดินทางมาชกแบบนี้นะ
អេរិកទាត់ ឆ្វេង ឲ្យ ចូលទៅធាក់ ស្ដាំទប់
ไฟนี้นะครับมาดูว่า
ចូលដៃញាក់ស្ដាំ មួយ
ฤทธิ์ไอรา ปอสุขสันหรือว่าไวไฟนะครับชก
ចូលចូល ដឹកដៃ ថ្វាយផ្កា ទាត់ស្ដាំផទាត់ស្ដាំ សង
จะเป็นอย่างไรนะครับยกที่สามนะเดินทางมาถึงช่วงท้ายปลายยก
ចូល ដៃមួយ មួយទៀត
ยังดูนะครับยังไม่เข้าวงในนะฮะ
អក ទៀត គីឡូទាត់ស្ដាំ
ยังแลกกันอยู่นะครับในยกที่สาม
បាំង ជាប់ ទូ ចូលវិញពីអេរិកអេរិក ដប់ទប់វាយ ឆ្វេង
นี่นะครับเข้าไปเจอหมัดซ้ายของเอริกเอมแบง
បាទព្យាយាមអុកកែងឆ្វេងមកតែអត់ទាន់ត្រូវ
ยังไม่เล่นด้วยนะครับ เพราะว่า
មួយ មួយបោះ ស្ដាំថ្នម ថ្នម
ต้องเข้าใจนะครับในยกที่หนึ่งนี้ดูความหนัก
អេរិក នៅតែព្យាយាម ដើរចូលទាត់ ខាងក្រោមមកពីហ្វាហ្វៃ ទាត់ខាងលើ ថែមទៀត វាយ ឆ្វេង
ความแรง ความเร็วของการออกอาวุธมาแล้วนะครับต้องแก้เกมนะสำหรับไวไฟ
ពីអេរិក
นะครับใช้จิตวิทยานะครับ ในการชูไม้ชูมือ
ចូលមក
พยายามจะเข้าไปนะครับเจอเอริกเอมแบงนี่ป้องกันได้
ជាប់អត់មាន បញ្ហា ថែមស្ដាំថ្នមថ្នម
จังหวะนี้นะครับโอ้โหถือว่ามั่นใจนะครับสำหรับเอริกเอมแบงในการชก
ទូ ចូល ចប់ទឹកទី បី
ទីបី
ในการฝึกฝนมาดีนะครับแล้วก็หมดยกที่สามมาชมการชกในยกที่สี่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ទីបួន ហើយ បាទ អរគុណ ភេសជ្ជៈ ជំនួយកម្លាំង Top Up បាទ រសជាតិ Strawberry
เนี่ยนะยกนี้นะครับมาดูจับตากันดูดีๆ
ញ៉ាំ Top Up មិន ជាង Great Energy
ครับยกที่สี่นะครับ
Top Up និង Great Beer
มาแล้วนะฮะกางเกงน้ำเงินจากประเทศไทย ส่วนแดงนะครับ
ទឹកទី បួន មកចាំមើល វេស្ដាំរបស់អេរិក ទាត់ សង ពីកីឡាករថៃ ទាត់ ថែមឆ្វេងមួយទៀត
เป็นนักชกจากแคเมรูนหัวใจกัมพูชา
ទាត់ស្ដាំសងទៅវិញ
มวยกุนขแมร์นะครับนี่นะครับเดินบี้เข้าหาเลยนะครับโอ้โห
ដើរចូល ទាត់ឆ្វេង របស់ហ្វាហ្វៃ វាយឆ្វេងថែមស្ដាំ
อัดเลยนะนี่หมัดหนึ่งสอง
ឆ្វេងស្ដាំ របស់អេរិក យាយម ទ្រូវាយ ស្ដាំសង
รัวๆมาเป็นชุดเลยนะครับสำหรับเอริกเอ็มแบงเจอ
កម្លាំងទី បន្តិចពីអេរិកអេមបែង
นะไวไฟโต้ขึ้นไปวางแข้งซ้ายยังติดแขนอยู่
ទាត់ ឆ្វេង វាយឆ្វេង សង ទាត់ ស្ដាំអ
อืมเนี่ยนะครับหมัดทุบเลยนะเอริกเอ็มแบง
ូ យបាទ រូបដៃនេះ បាទ បើត្រូវ ពេញ បាទអាចនឹង សន្លប់
หมัดโยนมาแบบนี้ มีเย็บนำไปนะครับวางแข้งซ้าย
ទាត់ឆ្វេងបាំង ជាប់ទាត់ ប្រច្រាស់
นี่นะครับแข้งแรกแข้งเลยฮะ
ឯងម្នាក់មួយជើង
ยกที่สี่ เริ่มมีอะไรให้เห็นเห็นแล้วนะครับ
ចូលញាក់ ឆ្វេងញាក់ ឆ្វេង
ยกนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่มาครับ
ទាត់ឆ្វេង ទៀតទាត់ស្ដាំ សង
ไม่มีเวลาแล้ว นี่นะครับเย็บซ้ายนำ
ញាក់ ឆ្វេងញាក់ ឆ្វេង ដល់ចូលឆ្វេង ស្ដាំរបស់អេរិក
ตอนนี้นะครับ ไวไฟนะครับ
ទាត់ឆ្វេងរបស់កីឡាករ ថៃ
อืมนี่นะครับโชว์สายตาแล้วนะ
វាយស្ដាំ សង អាចចូល បុកកែ ឆ្វេង
โชว์ความเร็วความ หลบ
ទាស់ដៃ
แล้วก็ไล่แขนกดดอกนี้กรรมการต้องแยกก่อนฮะเพราะว่าไปต่อไม่ได้วัดพละกำลังกันไปครับในยกนี้
គ្នា ទាស់ដៃគ្នា ក្លៀកក ជាប់
นี่นะครับเอริกเอ็มแบง เดินเข้าหา
អេគេ កញ្ញាកដាលទៅកដាលវាយជាបន្តទៀតចលោច លោ
ไวไฟพยายามจะ
អត់ទាត់ ឆ្វេង
เช็คไปด้านในนะก็ยังติดอยู่ การ์ดยัง แน่นอยู่ครับ
ទាត់ឆ្វេង ថែមស្ដាំមួយទៀតចាប់ ជើង អត់ទាន់ ដួលចាក់ឆ្វេងទាត់ ស្ដាំពីអេរិក ចូល គល់ផ្លូវ
เตะล่างดอกนี้ ตีไปนะครับมีนะตอนนี้เอริกเอ็มแบง
ទាត់ស្ដាំពីអេរិក
ยังหาทางนะครับมาดูการแก้เกมของนักมวยไทยนะฮะ
ទាត់ឆ្វេងសង វាយ ស្ដាំមកវិញ ដើរចូល ពីអេរិក វាយ ឆ្វេងពីអេរិក
เจอ นะครับของ
ទាត់ឆ្វេង ដល់ស្ដាំពីអេ រិក
แกร่งแบบนี้
ទាត់ឆ្វេងពីកីឡាករ ថៃ
ความสดแบบนี้จะแก้ยังไงโอ
ទាត់ឆ្វេង ថែមមួយទៀតអេរិក នៅកណ្ដាល ចូលវាយ ឆ្វេង គល់ពោះថែម ស្ដាំមួយទៀតចូល ខាងលើ
้ยเดินนะครับเดินให้เตะเลยนะฮะ ก็ยังติดแขนอยู่ แต่ก็ทำให้การออกอาวุธช้าลงนะสำหรับเอริกเอ็มแบง
ញាក់ញាក់ញាក់ដើរចូល
เนี่ยนะครับมันยังไม่ค่อยมีการ นะโต้ไปสักเท่าไหร่นะครับ
ញាក់ ឆ្វេងពី វៃ
เพราะว่า ไวไฟ
អឆ្វេង ថែម ស្ដាំ
นะกำ ปั้นมวยไทยนี่แก้เกมมานะครับนี่นะครับวางแข้งดอกนี้
ទាត់ឆ្វេង ដល់ ស្ដាំ ឈូស្ដាំមួយទៀត
เล่นวงในไม่ได้
ដកឃ្លា មកវិញ
เนี่ยกรรมการนะครับให้สัญญาณชกเลยนะครับ
ទល់ទល់មួយមួយ
บอกว่าให้ชกนะครับยกที่สี่ ก็เหมือนจะกล้ากลัวๆนะครับ ออกอาการชัดเหมือนกันนะสำหรับเอริกเอ็มแบงเนี่ยนะครับรับแข้งไปหลายดอก
ទាត់ ឆ្វេងរបស់ហ្វា ហ្វៃ ទាត់ឆ្វេងសង ស្ដាំ
ก็ยังเข้าไม่ถึงไวไฟมวยไทยนะ
ញាក់ ញាក់អេរិកព្យាយាមដើរចូល
นี่นะครับตอนนี้ความมั่นใจกลับมาอยู่ที่ฝั่งไทยแล้วนะฮะ
ទាត់ ឆ្វេង របស់ហ្វាហ្វៃ
มุมน้ำเงิน
អេរិកដើរចូលដល់ស្ដាំ ជង្គង់ ស្ដាំ
อุหมัด แล้วก็ตามด้วยเข่าดอกนี้กดนี่นะครับได้แล้วก็ถอยมานะ
ហ្វា ហ្វៃដើរអត់អី
เป็นมวยที่
អត់អី ចាំមើលអេ រិកថែមទៀត
หวังผล
ទាត់ឆ្វេងរបស់ហ្វា ហ្វៃបាំង ជាប់
เหมือนกันนะครับสำหรับเอริกเอ็มแบง
អេ រិកយក ដៃមួយដើរចូល
ต้องสร้างกระดูกมวยสร้างสถิติ
យកស្ដាំ ឆ្វេងថែម ស្ដាំ
ถ้าชนะมวยไทยคู่นี้ได้นี่ก็ชื่อเสียงนะครับ ในการเป็นตัวแทนเลยนะของมวยกัมพูชา
ទាត់ឆ្វ របស់ហ្វាហ្វៃ
ก็จะมี story เพิ่มขึ้นมาโอ้โหจังหวะนี้ครับอ้าวเป็นอะไรครับจังหวะนี้เดินเข้าหาแล้วก็เจอแข้งขวาดอกนี้
ទាត់ស្ដាំ មួយទៀតអូ យ លើក ជើងស្ដាំ នេះបាទ ចូលកបាត់ ហើយ
กรรมการยุติการชกเลยนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ
បាទ ធ្វើឲ្យ លោកអញ្ញាកដា បញ្ឈប់ ការប្រកួត
จังหวะนี้กรรมการต้อง ยุติการชกนะครับนอนหงายแล้วก็กรรมการ
បាទ គាត់ ព្យាយាមទាត់ ច្រើនបាទពី ហ្វាហ្វៃ
เอาฟันยาง โยนทิ้งเลยนะครับ
បាទតែ ភាគច្រើនគឺគាត់ទាត់ ដល់ក ទេ
โอ้โหจังหวะจุดดอกนี้นะครับนี่นะฮะ
បាទទាត់ ក្រោម ទាត់ខាត់ ចកេះបាទឬក៏ទាត់
พี่เลี้ยงต้องรีบมาถอดเลยนะครับ
អឺ ខាត់លើ បាទអេរិកបាំងជាប់
มาชมภาพช้านะครับว่าโดนดอกไหนครับ
តែ ទេ ត្រង់ នេះបាទ
กำลังจะเดินไปนะฮะเดินไปโอ้โหเนี่ยนะครับก้านคอดอกนี้นะครับหน้าคว่ำ แล้วก็จับนอนหงายเนี่ยนะครับมาดูนะครับ เดินเข้าหาดีๆเจอแข้งขวาดอกนี้ก้านคอไปโอ้โห คว่ำเลยนะสำหรับเอริกเอ็มแบงนักชกแคเมรูนหัวใจกัมพูชา บอกว่าชาตินี้จะถวายตัวนะครับถวายวิญญาณ ให้กับมวยกุนขแมร์นะฮะ มาเจอมวยไทยนะครับก้านคอไปดอกนี้นี่นะครับ ให้มันรู้ไปว่ามวยไทยนะฮะ มีมานานแค่ไหน ดังไกลไปทั่วโลกขนาดไหนนะฮะ เนี่ยนะครับเดินไปแล้วนะเอริกเอ็มแบงส่วนนะครับไวไฟกำปั้นมวยไทยคานามีหรือว่าฤทธิ์ไอยราปอสุขสันต์หรือว่าไวไฟชอห้าพยัคฆ์นะครับ เดินทางไปดับซ่านะครับดับสถิติ ของนักชกแคเมรูนหัวใจกัมพูชาอย่างเอริกเอ็มแบงไป